สวัสดีครับ วันนี้จะมานำเสนอวิธีการทำ Action ใน Photoshop Action ใน Photoshop ก็คือการบันทึกการทำงานของเราใน Photoshop ว่าเราทำอะไรไปบ้างในโปรแกรม Photoshop นะครับ เดี๋ยวผมจะลองสาธิตให้ดูนะครับ เพื่อจะได้เห็นภาพ สมมุติว่าผมมีภาพอยู่นะครับ กล่องหนึ่ง ผมจะทำภาพทั้งกล่องนี้ให้เป็น Grayscale นะครับ คือทำภาพสีให้เป็นขาวดำทั้งกล่องนะครับ ปกติเราก็จะดึงรูปเข้ามาในโปรแกรม Photoshop นะครับ และปรับโหมดให้เป็น Grayscale นะครับ แล้วก็ Save นะครับ แล้วก็ปิดออก นั่นคือวิธีการทำทีละรูปนะครับ โอเค เอาใหม่ ทีเนี้ยเราต้องการจะบันทึกการทำงานนะครับ ผมต้องการจะบันทึกวิธีทำภาพ Grayscale เสร็จแล้วเพื่อจะได้นำเก็บมาไว้ใช้กับภาพอื่นนะครับ สมมติ ผมดึงภาพนี้เข้ามาในโปรแกรมนะครับ เอาละ ผมจะเริ่มบันทึกการทำงานนะครับ ผมก็จะมาที่คำสั่งเครื่องมือ Action นะครับ Action ตัวนี้นะฮะ ปุ่ม Create New Action นะครับ ตั้งชื่อ แปลงภาพให้เป็นขาวดำนะครับ เริ่ม Record ก็คือเริ่มบันทึกนะครับ ปุ๊บ เมื่อเราเริ่มบันทึกนะครับ เรากระทำอะไรแต่งรูปอะไรกับรูปก็ตามนะครับ Photoshop จะทำการบันทึกขั้นตอนนั้นๆทุกอย่าง จนกว่าเราจะหยุดกดปุ่มหยุดนะครับ จนกว่าจะกดปุ่ม stop การทำงานนะครับ มันก็จะเป็นการเหมือนการบันทึกเทปนั่นเอง ทีนี้ผมก็จะเริ่มแต่งโดยการมาที่ Image นะครับ เลือกโหมด เลือก Grayscale นะครับ โอเค ผมต้องการเพียงเท่านี้ ผมก็กดปุ่ม stop นะครับ เท่านี้ก็เป็นการบันทึก Action นะครับ ของ Photoshop เรียบร้อยนะครับ สมมุติผมต้องการจะใช้ภาพอื่นนะครับ ใช้ภาพอื่น อีกสัก2รูปนะครับ ผมโยนเข้ามาแล้ว เปิดแล้ว ผมก็เลือก Action แปลงภาพให้เป็นขาวดำ และกดปุ่ม Play นะครับ ภาพนี้ก็จะเป็นขาวดำทันทีนะครับ หรือภาพนี้ กดปุ่ม play นะครับ ภาพที่เราเลือกก็จะเป็นขาวดำ ในการทำ action นั้นไม่ใช่เพียงการทำแค่ขั้นตอนเดียวนะครับ คุณจะทำเป็น 10 ขั้นตอน แปลงภาพปรับไซส์ crop ภาพนะครับ แปลงเป็น RGB CMYK อะไรก็แล้วแต่โปรแกรม Photoshop ก็จะทำการบันทึกทั้งหมดครับ อย่างเช่นในกรณีที่เราต้องการจะทำ action ในหลายคำสั่งนะครับ ผมก็มาที่ Action นะครับ อย่างแปลงภาพเป็นขาวดำ Action ตัวนี้ เป็นแค่แปลงภาพเฉยๆนะครับ ไม่มีการเซฟ ไม่มีการปิด ผมจะสร้างขึ้นมาใหม่นะครับ ผมก็ใช้ภาพต้นฉบับนะครับ เข้ามาเป็นตัวอย่างก่อนตัวหนึ่งนะครับ ผมจะแปลงภาพนี้ให้เป็นขาวดำแล้วก็เซฟแล้วก็ปิดนะครับ 3 ขั้นตอนนะครับ ผมก็เลือก create new action นะครับ เลือก grayscale นะครับ เลือก save แล้วก็ปิด เริ่ม record นะครับ ผมก็มาที่ image mode grayscale เสร็จแล้วผมก็เลือกไฟล์ save as เพราะผมไม่อยากให้มันทับที่ไฟล์เดิมในกล่องนี้ ผมต้องการจะเซฟออกในกล่องอื่น เพื่อไม่ให้เซฟทับต้นฉบับนะครับ ผมก็ตั้งชื่อใหม่เป็นกล่อง gray นะครับ แล้วก็ Open เข้าไปข้างใน แล้วก็เซฟตามชื่อต้นฉบับมันเลยนะครับเซฟโอเค คลิกปิดนะครับ แล้วก็มาคลิก Stop หยุดการทำงาน ท่านี้เราก็จะได้ action ในการเซฟไฟล์เป็น Grayscale และปิดไปในตัวนะครับ ทีนี้เป็นการเมื่อกี้เป็นการแปลงทีละภาพ ทีนี้ผมต้องการให้ทั้งโฟลเดอร์นะครับในกล่องนี้ให้เป็น Grayscale เลยทีเดียวเลยนะครับ ไม่ว่าเราจะมีรูปร้อยรูปหรือพันรูปนะครับ โปรแกรม Photoshop ก็จะทำการแปลงภาพทั้งหมดให้เป็น Grayscale ในครั้งเดียวได้เลย เพราะเราทำการบันทึกเทปไว้แล้วนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาลองทำกันนะครับ กล่องภาพนี้อยู่ในกล่อง Pic นะครับใน Document ทีนี้เรามาที่ Photoshop นะครับ มาที่ไฟล์ Automate แล้วก็ Batch นะครับ Action นะครับ Action เราเลือก Grayscale แล้วก็ Save แล้วก็ปิดนะครับ ซอสเลือกโฟลเดอร์นะครับ ให้นำไฟล์เข้ามาจากไหนก็คือให้นำมาจากโฟลเดอร์ แล้วก็ choose แล้วก็เลือกนะครับ ก็คือกล่องอยู่ที่ Document ก็คือเลือกโฟลเดอร์ปลายทางที่เราต้องการแปลงให้เป็นขาวดำทั้งหมดทั้งโฟลเดอร์นะครับ มาที่ Pic เลือกโอเค แล้วก็เลือกโอเคไปนะครับ โปรแกรมก็จะทำการเปิดไฟล์ขึ้นมาและแปลงภาพเป็น Grayscale แล้วก็เซฟแล้วก็ปิดให้เราโดยอัตโนมัติ โดยที่เราก็ใช้เวลานี้นะครับไปทำอย่างอื่น จิบกาแฟอ่านหนังสือพิมพ์อะไรไปนะครับ ไม่ต้องเซฟภาพเป็นขาวดำทีละภาพทีละภาพอีกแล้ว โอเค เสร็จเรียบร้อยมาสำรวจนะครับ กล่อง Pic ก็คือกล่องภาพสีสีต้นฉบับ กล่องที่ผม save as ออกก็คือกล่อง gray นะครับ คือกล่องนี้นะครับ ต้นฉบับก็ไม่เสียหายและเราก็ได้โฟลเดอร์ใหม่ที่เป็นขาวดำนะครับ โดยที่เป็นการทำอัตโนมัติด้วยนะครับ โดยใช้ Photoshop Action นั่นเองครับเท่านี้เราก็ได้ภาพ Grayscale ทั้งหมดเรียบร้อยแล้วนะครับ